Challenge ลดน้ำหนัก 7 วัน ถ้าต้องใช้หุ่นด่วนก่อนวันวาเลนไทน์วันที่ 2 มาค่ะ
ตอนนี้คือแบบเบลอร์มากเลยทุกคน
กฎเหล็กข้อที่ 2 การลดน้ำหนักไม่ใช่การอดอาหาร ต้องกินโปรตีนมากขึ้น จะทำให้เรารู้สึกอิ่มนานอยู่ท้องและช่วยลดเกรลินค่ะเกรลินคืออะไร ถ้าจะอธิบายง่ายๆนะคะเรียกภาษาบ้านๆก็คือเกรลินคือหิว เลปตินคืออิ่ม ถ้าเลปตินต่ำเกรลินสูงก็จะหิวทั้งวัน การลดน้ำหนักเนี่ยไม่ใช่การอดอาหารเสมอไป แค่เรารู้จักวิธีการเข้าใจระบบร่างกายแล้วก็จะลดน้ำหนักได้อย่างง่ายดายมากขึ้นมากๆ วิธีการกินโปรตีนเนี่ยจะช่วยลดเกรลินได้ หรือว่าอีกวิธีที่เป็นผลวิจัยก็คือสารสกัดเลปติคอร์ค่ะ เป็นสูตรผสมที่จดสิทธิบัตรมาจากทับทิมเบต้าแคโรทีนแล้วก็สาหร่ายสีเขียวกับน้ำเงินนะคะ การศึกษาพบว่าเลปติคอร์สามารถลดน้ำหนักตัว ลดน้ำหนักไขมันในร่างกาย แล้วก็ลดรอบเอวสะโพกได้อย่างมีนัยสำคัญ และปรับปรุงการทำงานของเลปติน สามารถส่งสัญญาณความอิ่มไปยังสมองได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งสารสกัดเลปติคอร์เราใส่เข้ามาในบิกินพลัสด้วยค่ะ ย้ำนะคะว่าเราใส่เข้ามาในบิกินพลัสด้วย เพราะฉะนั้นกินโปรตีนมากขึ้น และกินบิกินพลัสร่วมด้วยก็จะยิ่งมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นอีกค่ะ นี่แหละค่ะการลดน้ำหนักไม่ใช่การอดอาหารเสมอไปจริงๆนะคะ